สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ ก็จะขอแนะนำหนังสือที่เราเป็นคนเขียนเองนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Let Profit Run Forex นะคะ การลงทุนในความรู้ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเสมอนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ หนาประมาณ 345 หน้านะคะ แล้วก็ตีพิมพ์เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ มีจำหน่ายอยู่ในร้านหนังสือชั้นนำนะคะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครนะคะ ก็เหมาะกับคนที่สนใจที่จะเทรด Forex หรือว่าเก็งกำไรในตลาด Forex นั่นเอง โดยสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะว่า Forex คืออะไรที่มาที่ไปคืออย่างไงนะคะ แล้วก็สอนในเรื่องของเทคนิคการทำกำไรด้วยนะคะ ว่ามีเทคนิคอะไรในเรื่องของการทำกำไรในตลาดนี้นะคะ รวมถึงการบริหารความเสี่ยงนะคะ Money Management นะคะ แล้วก็การบริหารจิตใจเรียกว่าครบนะคะ และที่สำคัญนะคะ สอนการเลือกโบรกเกอร์ที่ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ 295 บาท คุณสามารถที่จะสั่งซื้อที่บัญชี TikTok นี้ได้ หรือว่าใน Shopee ตามลิงก์ก็ได้นะคะ ไปแล้ว